ก็วันนี้ฟ้าเอาไปดูคลิปคลิปหนึ่งของคนญี่ปุ่นมา เขาแบบว่าเอาเทปกาวอะมาแปะเป็นกรอบทุกคน แล้วก็แบบให้แมวเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วแมวก็ไม่ออกมา
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ต้องแบบใหญ่ประมาณนึงค่ะ
ถ้าแมวพูดได้ก็มาตีกรอบอะไรแถวนี้วะ ไปจับน้องแมวเข้าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเทปกาวนี้
Yeah. ไป
ทรงไม่อยากอยู่ ติดตามพวกเราด้วยนะฮะ รายการ Life Hacker นะฮะ ทาง pop.tv นะครับ หรือว่าจะกด like กดแชร์ กด subscribe พวกเราได้นะฮะ ที่ช่อง Peep นะครับผม